ไปต่อกันที่ข่าวของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกันบ้างครับล่าสุดครับก็ได้ร่วมมือกับบริษัทวิทยุการบินนะครับจัดการแข่งขันมินิวอลเลย์บอลเยาวชนครับเพื่อสร้างรากฐานสู่ทีมชาติไทยครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับได้ร่วมกับบริษัทวิทยุการบินประเทศไทยจำกัดจัดงานแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขัน
เราให้โอกาส กับเด็กๆบ้านนอกนะครับได้มีโอกาส
วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล Domestic Power ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่
แสดงศักยภาพได้มีโอกาสได้เข้าสู่กระบวนการศึกษา ได้เข้าสู่กระบวนการของการเป็นนักกีฬา
25 ประจำปี 2568 ครับ
เป็นการแข่งขัน
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะนี่คือการปูพื้นฐาน นะครับ ไป
โดยพิธีแถลงข่าวนะครับมีขึ้นที่ห้องบุหงาโรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟลินเมื่อวานที่ผ่านมา
ในภาคกลางก็เดือนมกราแล้วก็กลางเดือนก็ ทางท่านผู้ในการ จันทริศท่านวิสารผมไป
การแข่งขันรายการดังกล่าวครับเป็นการแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกิน
ดูที่
12 ปีนะครับและจะมีการแข่งขันทั่วประเทศเพื่อหาทีมแชมป์และรองแชมป์จาก 7 ภาคนะครับเป็นตัวแทนเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทย โดยการแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับจะจัดขึ้นที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองในช่วงระหว่างวันที่ 11-18 มกราคม โดยนายสุชัยหนูพรหมรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่รักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดได้กล่าวว่าบริษัทวิทยุการบินยินดีที่จะให้โอกาสแก่เยาวชนในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีโดยเฉพาะเด็กๆที่อยู่ในภูมิภาคต่างจังหวัดให้ได้มีเวทีในการแสดงความสามารถด้านกีฬาวอลเลย์บอล
เราให้โอกาส กับเด็กๆบ้านนอกนะครับได้มีโอกาส
ครับระดับ 12 ปีนะครับเป็นรากฐานอันสำคัญของกีฬาวอลเลย์บอลประเทศไทยนะครับว่าทำไมวิทยุการบินถึงมาสนับสนุนเด็กยุวชน 12 ปีครับเพื่อเปิดโอกาสครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเด็กเนี่ยต้องมีโอกาสมีพื้นที่ให้เขาเล่นนะครับถ้าเราไม่มีพื้นที่นะครับเด็ก 12 ปีเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้ แสดงศักยภาพแสดงความสามารถของเขานะครับโครงการนี้เราจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ยเราอยากได้เด็กในต่างจังหวัดทั่วทุกภูมิภาคนะครับเพื่อเปิดโอกาสนะครับเด็กกรุงเทพเด็กส่วนกลางเด็กจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยเขามีเวทีมีสนามให้เขาได้แข่งขันนะครับแต่สำหรับเด็กภูมิภาคหาโอกาสอย่างนี้ยากมากนะครับเราเองได้เล็งเห็นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราคิดว่าทุกกีฬานะครับว่าเราต้องมีการพัฒนาวางพื้นฐานตั้งแต่เด็กเป็นต้นไปนะครับเด็กยุวชน 12 ปีถ้าท่านเห็นรายการนี้มาโดยตลอดเริ่มตั้งแต่เด็กๆภูมิภาคเล่นกีฬาโดยไม่ได้ใส่รองเท้านะครับชุดกีฬาก็มอมแมมนะครับไม่ได้เป็นทีมนะครับแล้วก็พัฒนาการมาจนปัจจุบันเนี่ยเรามีโอกาสนำเด็กที่ทีมชนะเลิศไปแข่งขันกับต่างประเทศในรุ่นอายุเดียวกัน จนต่างประเทศถามเราว่าเอ๊ะทำไมเด็กเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเล่นได้ดีขึ้นนะครับเพราะรายการนี้ครับเราสร้างโอกาสให้กับเด็กครับ
<laughs> ขณะที่คุณสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับได้กล่าวถึงรายการนี้ว่าก็เป็นรายการที่เปรียบเสมือนต้นน้ำนะครับแห่งการผลิตนักกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยนะครับซึ่งถือเป็นรากฐานที่สำคัญสู่การก้าวขึ้นสู่การเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยในอนาคต
เราให้โอกาส กับเด็กๆบ้านนอกนะครับได้มีโอกาส แสดงศักยภาพ ได้มีโอกาสได้เข้าสู่กระบวนการศึกษา ก็ การแข่งขันมินิวอลเลย์บอลเนี่ยถือว่าเป็น ต้นน้ำที่สุดนะครับของการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอล เป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กๆในส่วนภูมิภาคกระจายไปทั่ว ถึงรากหญ้านะครับได้เข้ามามีโอกาสในการใช้กีฬาเพื่อการพัฒนาตัวเขาเองในขณะเดียวกันก็เพื่อแสดงศักยภาพของเขาในการที่จะเติบโตขึ้นเป็นนักกีฬาทีมชาติ รวมทั้งเป็นนักกีฬาในระดับของอาชีพต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งเราจัดกันมา 40 กว่าปีเนี่ยในขณะนี้เนี่ยนักกีฬาทีมชาติทั้งชายและหญิงเนี่ยก็มาจากรายการวิทยุการบินนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญนะครับในการปูพื้นฐานการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลอย่างแท้จริงนะครับเราก็ต้องขอบคุณทางบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านที่ได้ ร่วมกันนะครับให้โอกาสกับเด็กนะครับในภูมิภาคนะครับระดับฐานรากเลยนะครับได้เข้ามามีโอกาสใช้กีฬาเพื่อการพัฒนาเขาสร้างโอกาสให้เขาได้เข้าสู่กระบวนการศึกษาเข้าสู่กระบวนการของการเป็นเด็กที่มีคุณภาพในอนาคต เข้าสู่กระบวนการของการที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเขาไปสู่ความเป็นเลิศนะครับในทางกีฬาวอลเลย์บอลด้วยนะครับ
จากรากฐานนะครับก็มุ่งสู่ทีมชาติชุดใหญ่นะครับซึ่งผลงานของทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงในซีเกมครั้งที่ 33 นะครับก็สามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้ทั้ง 2 ทีมครับทำให้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงแผนการเตรียมทีมในปีถัดไปนะครับซึ่งมีโปรแกรมการแข่งขันระดับนานาชาติรายการใหญ่รออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกรวมถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งมีตั๋วการไปลุยโอลิมปิกเกมส์เนี่ยเป็นเดิมพันครับโดยคุณสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับได้เปิดเผยถึงแนวทางการเตรียมทีมและเป้าหมายในอนาคตนะครับว่าในการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมได้มีการทบทวนผลงานจากการแข่งขันที่ผ่านมาทั้งทีมที่ประสบความสำเร็จและทีมที่ยังต้องปรับปรุงนะครับพร้อมยอมรับว่าหลายชาติในอาเซียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนโดยสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับจะเดินหน้าพัฒนาและทำงานร่วมกับโค้ชทีมชาติและสโมสรต่างๆอย่างใกล้ชิดเพื่อยกระดับศักยภาพของทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเนื่องจากหากไม่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องคู่แข่งในภูมิภาคก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาทัดเทียมหรือว่าแซงหน้าได้ขณะที่การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียทางสมาคมยืนยันว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนครับและยังเชื่อมั่นในศักยภาพของนักกีฬาไทยทุกคนในการสร้างโอกาสที่จะคว้าตั๋วไปร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ให้ได้ในอนาคต
ครับก็วันนี้ในการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมก่อนที่จะมี การ ได้มาแถลงข่าวเนี่ยนะครับเราก็คุยกันถึงเรื่องนี้ประเด็นหลักของเราก็คือว่าเราได้ทบทวนนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะการแข่งขันซีเกมนะครับแล้วก็รายการแข่งขันรายการต่างๆทุกรุ่นอายุทั้งที่เราไปแข่งขันในระดับเอเชียระดับนานาชาตินะครับซึ่งก็ประสบความสำเร็จบ้างบางทีมก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ได้กลับมาทบทวนกันแล้วก็คิดว่าในขณะนี้เนี่ยประเทศต่างๆในอาเซียนเราหลายประเทศก็มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกรุ่นอายุนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คุยกันว่าหลังจากนี้นะครับจะเชิญผู้ฝึกสอนนะครับในทั้งในส่วนที่เป็นผู้ฝึกสอนหลักนะครับของสมาคมเราและในขณะเดียวกันเราก็จะเชิญผู้ฝึกสอนโรงเรียนต่างๆที่ผลิตนักกีฬาให้เรานะครับโรงเรียนหลักๆเนี่ยมาพูดคุยกันถึงแนวทางในการพัฒนาเพราะแล้วถ้าเรายังอยู่กับที่นะฮะหรือไม่พัฒนามากกว่านี้เนี่ยประเทศอื่นๆก็จะพัฒนาตามเราทันก็ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยนะครับในช่วงทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับก็เราก็ได้สิทธิ์ผู้ชายเราได้สิทธิ์ในฐานะที่เป็นแชมป์ซีเกมนะครับก็เป็นตัวแทนของภูมิภาคนี้ไปร่วมการแข่งขัน นะครับในส่วนของผู้หญิงเราได้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับเพราะเราอยู่ใน แข่งขันในระดับโลกนะครับชิงแชมป์โลกมาเนี่ยเขาให้สิทธิ์อยู่แล้วเรากับเวียดนามก็จะมีทีมที่ไปร่วมงานชิงแชมป์เอเชียในอาเซียนก็คือเพิ่มขึ้นมาก็คืออินโดนีเซียซึ่งได้ที่3ของซีเกมนะครับในการแข่งขันเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากในปีนี้ก็คือ ทีมที่ชนะเลิศจะได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกนะครับไปในตัว
โอ้นี่แหละ target ใหญ่ก็คือปีหน้านะมีทั้ง VNL แล้วก็เรื่องของโอลิมปิกการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ครับ ถูกต้องครับ
ที่มีตั๋วโอลิมปิกเนี่ยเป็นเดิมพันด้วย
ใช่นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เราอาจจะมียุคที่เป็นยุคทอง แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งในอาเซียนแล้วก็ในเอเชียเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมานะดังนั้นเนี่ยวอลเลย์บอลก็ต้องเฟ้นหาดาวรุ่งนะสายเลือดใหม่ขึ้นมาในทีมชาติชุดใหญ่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานของนักวอลเลย์บอลของเรากันได้นะครับ
ครับผม ถูกต้อง ครับ